ที่เป็นพิษที่เป็นพิษคืนไปคืนไปเอาน้ำกกใสๆเอาน้ำกกใสๆคืนมาคืนมาไหลไปแม่โขง
ใคร ควรจะเข้ามาแก้น้ำกกนี่โดยแท้จริง ผมบอกได้จะเดียวคือนายกรัฐมนตรีครับ
หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยทั้งในเรื่องของสุขภาพวิถีชีวิต ตลอดจนความเดือดร้อนนะครับของ พี่น้องคนแม่อายนะครับ ในส่วนของสุขภาพในส่วนของการใช้ชีวิตที่เราเคย ใช้ชีวิตกันมาเนี่ยก็มันเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนต้องมาร่วมกันนะครับ ทั้งส่วนราชการภาคประชาชนและก็องค์กรต่างๆนะครับ เสียงจะได้ดังขึ้นนะครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่มานะครับ อาจจะฮ้อนหน่อยแต่ว่าเราจะทำวันนี้เพื่อคนแม่อายเพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เตรียมตัวลูกเอาอีกครั้งครับ เอาเหมือนแรก